พอดหนึ่งใช้ทำปุ๋ยหมัก ครับผมพอดสองใช้ทำน้ำหมัก
พอดหนึ่ง
อ้าวพอดสองใช้ทำน้ำหมัก พอดสามก็คือบวกกับพอดหนึ่งครับเพิ่มประสิทธิภาพของพอดหนึ่งแล้วก็ช่วยในการยับยั้ง โรครากเน่าโคนเน่าในพืช ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาผลิตปุ๋ยคุณภาพสูงกัน ด้วยอ่า มันจะเป็นปุ๋ยที่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับโดยจะมี ส่วนประกอบหลักก็คือปุ๋ยฟอสเฟต ซึ่งจะให้ธาตุ
โทษเด้อ
โพแทสเซียม เอ้ยให้ธาตุฟอสฟอรัสผู้ผิดแล้วก็กากถั่วเหลืองจะเป็นจะเป็นโพแทสเซียม ครับแล้วก็จะมีพวกมูลวัว เดี๋ยวเราจะใช้ พอดหนึ่งในการช่วยย่อยสลาย แล้วก็ พอดสามเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่าของพืชก็คือจะบวกกันกับพอดหนึ่ง ซึ่งใส่ไปในปุ๋ยซึ่ง หนึ่งตันเนี่ยเราจะใช้ประมาณอย่างละถุงนะครับ พอดหนึ่งกับพอดสาม โดยปุ๋ยคุณภาพสูงเนี่ย มันจะมี ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับแม่ปุ๋ย มันจะมีธาตุอาหารที่เข้มข้นกว่าเราไม่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ มัน มันจะทำให้พืชไอได้รับสารอาหารที่เยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นแม่ปุ๋ยครับผม ไปลงมือทำกันเลยแล้วกัน โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราปฏิบัติกันเลยดีกว่าวันนี้ครับ
ลูกเทปุ๋ย เท ของนางรองอีปัดไอเนี่ยของประป้า
เนี่ยของนางรองค่ะ
ของนางรองให้แน่
ฮะ
จะเยอะก็ป้าจนเยอะเออบิ๊กแมนปุ๊บเอ้าเฮ้ย
อันนี้ก็ผสมพอดออะไรมั้งสามอย่างป่ะ
สองอย่าง
สองอย่าง
ใช่ พอดสาม
พอดอหนึ่งกับพอดอสาม
ใช่
ครับ เอาไว้ราด
โดยวัตถุดิบที่เราผลิตวันนี้ก็จะมีปุ๋ยคอกหินฟอสเฟตกากถั่วเหลืองนะครับซึ่งอย่างอื่นก็สามารถใช้ได้ก็มี ปลาป่นเลือดแห้งรำข้าวมูลสุกรกระดูกป่นมูลค้างคาวแล้วก็พวกขี้เถ้าแล้วก็เมล็ดกาแฟขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับว่าเรามีอะไรแต่วันนี้เราเรามีแค่สามอย่าง ขั้นตอนการทำนะครับก็คือนำมูลวัว หินฟอสเฟตกากถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน สักพักหนึ่งก็เติมน้ำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีตัวช่วยเร่งปฏิกิริยาโดยใช้พอดหนึ่ง พอดสามครับใช้ควบคู่กันในการย่อยสลาย วัตถุวัตถุดิบที่เราเอามาทำปุ๋ยวันนี้ โดย พอดหนึ่งนะครับจะมีคุณสมบัติช่วยย่อยสลายเศษพืช แล้วก็ปุ๋ยที่เราเศษพืชพวกมูลวัว กากถั่วเหลืองครับให้เกิดปฏิกิริยาให้ย่อยสลายได้เร็วขึ้น พอดสามจะช่วยในการยับยั้งการเกิดโรครากเน่าโคนเน่าในพืชนะครับ ส่วน พดสองคุณสมบัติก็คือใช้ทำน้ำหมักชีวภาพในการย่อยสลายก็คือช่วยช่วยย่อยสลาย พืชหรือว่าสัตว์ที่เรานำมาทำผลิตน้ำหมัก ซึ่งพดสองเนี่ยถ้าในกรณีที่เรามีฟางข้าวเยอะๆนะครับในนาเนี่ย สามารถฉีดฉีดฉีดพ่นในนาข้าวได้ ขึ้นอยู่กับปริมาณของฟาง ในนาถ้าถ้ามีฟางเยอะก็จะใช้เยอะประมาณสามสิบลิตรต่อไร่ประมาณนี้นะครับ ส่วนพดหก จะเป็นกำจัด น้ำเสียแล้วก็ลูกลูกน้ำยุงยุงลายครับ พดเจ็ดจะเป็นสารเร่งในการผลิตสาร ควบคุม แมลงศัตรูพืชพดเจ็ดนะครับ อันนี้คุณสมบัติของพด
เจ็ดเจ็ดครับเจ็ดพูดใหม่ครับ
เจ็ดนี่เป็น สารควบคุมและกำจัดแมลงศัตรูพืชครับ เป็นแมลง เป็นสารไล่แมลง
เราไปผสมน้ำรดได้ไหมหรือว่า
ก็คือเราต้องเอาไปทำการหมักเหมือนเหมือน เหมือนกับพดสองก็คือเราใช้วัตถุดิบก็จะเป็นพวก สะเดาพวกบอระเพ็ด
อ๋อ
พวกขมิ้น ประมาณนี้ครับที่เป็นพืชที่มีคุณสมบัติช่วยได้
ไล่แมลงเนาะ
ไล่แมลง อันนี้เป็นสารช่วยย่อยสลายเฉยครับมันย่อยสลายเร็วขึ้น ส่วนกระบวนการทำก็ อันดับแรกมีวัตถุมีวัตถุดิบเอามาคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็เติมน้ำครับแล้วก็เติมพอดพอดหนึ่งกับพอดสามเข้าไป คลุกเคล้าเข้ากันอีกรอบนึง แล้วการที่จะใช้ได้ก็คือดูจาก <coughs> เราจะกำดูนะครับ ปุ๋ยของเรา ให้เป็นก้อนให้เป็นก้อนนะครับไม่มีน้ำซึมออกมาตามร่องนิ้วนะครับนี่คือใช้ได้แล้ว ส่วนการเก็บการเก็บเราจะใส่กระสอบ กระสอบปุ๋ย หมักทิ้งไว้ประมาณสิบวันนะครับก็คือเราจะนอน กระสอบเราจะนอนอยู่ใช่ไหมครับเราพอสิบวันเราก็ ใช้ด้านหนึ่งกลับอีกด้านหนึ่ง อีกสิบวันแล้วถึงจะใช้ได้ครับประมาณนี้ ด้วยปุ๋ยชุดเนี้ยกากถั่วเหลืองครับเมื่อย่อยสลายอ่ะมันจะมีกลิ่นค่อนข้างแรง พยายามเก็บไว้ที่แบบ ลมโกก โล่งโล่งแจ้งหน่อยเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างจะแรง ครับผม ถ้าเมื่อแห้งแล้วครับก็สามารถใช้ได้เลย ก็คือใช้ทีละน้อยๆก่อนนะครับ อย่าจะเพิ่งใช้เยอะเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้างจะมี มีเอ่อ N เอ็น พี เค ค่อนข้างจะเข้มข้น ใช้ใช้แค่ค่อยๆค่อยๆใช้ได้ว่าใช้หลายรอบครับใส่หลายรอบ ดูตามระยะการเติบโตของต้นพืชถ้าต้นเล็กเราก็ใช้น้อย ค่อยๆค่อยๆโรยค่อยๆโรยน้อยๆหน่อยพอต้นพืชโตอ่ะ ก็จะใช้เยอะขึ้น พอในช่วงที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ ใช้ปกติเท่ากับช่วงแรกไม่ไม่ต้องใช้เยอะมาก ดูดูต้นพืชเราครับถ้าใช้เยอะเกินเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีปัญหาในของของพืชครับผม
อ่าขอสอบถามสมมุติเราสมมติเราทำจำนวนจำนวนน้อย
ครับ ครับ
อาจจะประมาณ สักห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยอัตราส่วนแต่ละอย่าง
อัตราส่วนอยากให้ใช้ประมาณ พวกมูลวัวประมาณสามส่วน
ครับ
ฟอสเฟตหนึ่งแล้วก็กากถั่วเหลืองหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ครับก็ด้วยมูลวัวก็กระสอบหนึ่งประมาณ ยี่สิบกิโล ยี่สิบกิโลครับประมาณ
ครับ
สามกระสอบก็เป็นหกสิบ
ครับหกสิบ
ก็ ฟอสเฟตกระสอบหนึ่งห้าสิบโล
ครับ
กากถั่วเหลืองห้าสิบโลก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนั่นแหละ
อ่าแล้ว อ่า สารพอดอ
พอดอก็คือ
ใส่เท่าไหร่ครับ สมมุติสิบกิโลอ่าครับ
หนึ่งซอง อันเนี้ยทำได้หนึ่งตัน
ได้หนึ่งตัน
ใช่ครับคู่ได้หนึ่งตัน
ครับ
แต่เราทำน้อยก็คงก็คงจะแบ่งใช้เอา
ครับ
ครับผม
ของคอยทันที